ถ้าเราเป็น story อ่ะมันก็จะแบบเหมือนแบบ story คล้ายๆคนอื่นนะที่เริ่มจากความลำบากแล้วก็ขยันแล้วก็ประสบความสำเร็จซึ่งเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบเราพล็อตขึ้นมานะแต่เอาจริงๆมันคือเรื่องจริงสำหรับชีวิตเจ้เหมือนกัน คือก่อนอื่นเจ้อาจจะเล่าให้ฟังก่อนว่า เจ้ มาจากครอบครัวฐานะที่บ้านที่ค่อนข้างยากจนใช้คำว่ายากจนใช้คำว่ายากจนได้เลยเพราะว่า ป๊าขับรถตุ๊กๆแล้วก็แม่ทำงานโรงงานเจ๊ทำงานเป็นพนักงานบริษัทพอทำงานเป็นพนักงานบริษัทมาแล้วก็ช่วงระหว่างนั้นย้อนไป 7-8 ปีที่แล้วเงี้ย กุ๊กไก่อะค่ะเขาก็ ขายเครื่องสำอางไปรับเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องสำอางมาก่อนอะไรเงี้ยพอเขาไปรับเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องสำอางมาก่อนแล้วคราวนี้ธุรกิจมันก็ไปได้สวยไปได้ดีแล้วเขาก็มีลูกค้าเยอะ เราก็เลยลองตัดสินใจที่อยากทำแบรนด์ของเราเองซึ่งถ้าแบบย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเงี้ยค่ะ4 ปีที่แล้วเราเป็นโรงงานมาจากห้องแถวเล็กๆ2 ชั้นวันที่เราเริ่มมีกำลังผลิตที่เยอะขึ้นเราเริ่มแบบ อยากสร้างความน่าเชื่อถือด้วยแล้วเราเริ่มมองหาเรื่องของการส่งออกต่างประเทศเส้นทางความสำเร็จคือเจ้ไม่แน่ใจว่าเป้าหมายหรือโกของแต่ละคนอะเซตไว้ยังไงก่อนหน้านี้ผลลัพธ์ของเจ้คือเจ้อยากให้พ่อแม่ เจ้ มีกินมีใช้มีทุกอย่างที่โอเคพอต่อมาเจ้เริ่มขยายโรงงานปั๊บโกของเจ้ก็ขยายขึ้นก็คือเจ้ก็อยากให้ ลูกน้องทีมงานเพื่อนร่วมงานตัวแทนลูกค้าได้แต่สิ่งดีๆของโรงงานไปอะไรเงี้ยอยากขายอยากก้าวเข้ามาอยู่ตลาดออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วยังไม่พร้อมที่จะเป็นลงทุนเป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยก็สามารถไปเป็นตัวแทนจำหน่ายไคล่าได้หรือถ้าเกิดใครอยากมาลองเป็นแบบเจ้าของแบรนด์อะไรเงี้ยก็เข้ามาคุยได้เพราะว่าเราก็จะ create product นวัตกรรมแล้วก็ support ความรู้ให้อะไรเงี้ยค่ะ